สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะใน Mumphy Kuche วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำ Merringue Cookies ซึ่งมันก็มีหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้จะมาทำเอ่อเป็น French Meringue Cookies มาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยมีไข่ขาว ไข่ขาวอันนี้วันนี้ที่ใช้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัม แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ แต่น้ำตาลทรายที่จะใช้เนี่ยก็ต้องเป็นน้ำตาลทรายแบบละเอียดมากเลย เพราะเวลาปั่นกับไข่ขาวแล้วเนี่ยมันจะมันมันมันจะเข้ามันจะเนียนอะนะ ก็น้ำตาลก็ปริมาณก็เป็นสองเท่าของของไข่ค่ะ สมมุติไข่หนึ่งร้อยสี่สิบสองใช่ไหม น้ำตาลก็จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสี่นะคะ แล้วก็วานิลานิดหนึ่ง โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ใส่ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวนี้ต้องให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ มันจะทำให้เอ่อมันจะทำให้ตีขึ้นฟูได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดไข่ขาวยังเย็นอยู่เนี่ย คือมันจะต้องปั่นนานมากจนกว่ามันจะขึ้นฟูนะคะ ค่ะ ตีให้ขึ้นฟูประมาณนี้นะคะ ไข่ขาว แล้วเราก็ค่อยทยอยใส่ ค่อยทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เรามาดูกันค่ะ เรามาลองทดสอบดูนะคะว่าไข่ขาวได้เอ่อมันขึ้นดีแล้วแล้วหรือยัง นี่นะคะ Soft peach เป็นอย่างนี้ได้แล้วเนอะอือฮึประมาณนี้นะคะ โอเค ช่างมาอืม ได้แล้ว ประมาณนี้นะคะ ไข่ขาว ให้มันเอ่อ ไม่ไม่ตีไม่แข็งมากจนเกินไป นี่นะ consistent โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมา ใส่ในถุงบีบกัน ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็จะใช้ ก็จะใส่สีนิดนึงให้มันมีความน่ารักเนอะ เวลาบีบออกมามันจะได้ดูสวย สีที่ใช้นะคะ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีผสมอาหาร วันนี้เราจะมาทำเป็นแบบ เป็น ยูนิคอร์นนะ ตอนนี้แบบว่าเห็นเด็กๆกำลังฮิตกันอะ โอเค จะใช้เบสเป็นสีอะไรดี สีฟ้า วันนี้ที่ใช้เดี๋ยวจะลองนะคะ สีฟ้า สีแดง โอเค เขียว ทำเป็นสายรุ้งแล้วกัน เราลองใส่ทุกสีเลยนะ <laughs> ดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง โอเค ใช้พู่กันนะคะ พู่กัน แต้มลงไปเลย เราขอเริ่มจากสีฟ้าก่อน เวลาทานะคะก็ลากให้เป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ ง่ายมาก ง่ายมาก ลากให้เป็นเส้นยาวๆ ลองสีแดงไหม เดี๋ยว โอเค หลังจากนั้นก็ใส่เลยค่ะ ใส่ในถุงบีบเลย So. อืม รูดไข่นิดนึง โอเค พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมบีเอ่อบีบลงในพิมพ์กันเลย นี่จะใช้ไข่ขาวแตะนิดนึงนะ มันจะได้ติดกระถาดดีๆ โอเค So โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มบีบกันเลยนะคะ มาดูกัน ทีแรกก็บีบทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าสีมันยังไม่ออกมา หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆบีบค่ะ So ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ออกมาเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เอ่อ ก็เข้าเตาอบที่ตอนนี้ preheat ไว้ที่ เก้าสิบสี่ องศานะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ โอเค ค่ะ และตอนนี้นะคะ หลังจาก สอง ชั่วโมงที่อยู่ในเตาอบ <coughs> ออกมาก็ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนี่ สีจะเห็นแบบอ่อนๆเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวมาลองชิมซิว่ารสชาติเป็นยังไง อืม crispy กินกับกาแฟ อร่อยค่ะ อืม อือหือ อร่อย ก็ลองทำกันดูได้นะคะ ง่ายๆไม่ยากเลย แล้วก็อร่อยด้วย ยังไงวันนี้ก็ ไว้ติดตามกัน เอ่อ วิดีโอหน้านะคะ ว่าจะทำอะไรต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ